สวัสดีทุกท่านด้วยครับผมสวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ช่อง PARATHA
Yeah.
แล้ววันนี้ครับอยู่กับ UFC สี่ ซึ่งไม่ต้องถามครับทำไมไม่เล่น UFC ห้า เนาะใน Game Pass ไม่มีครับ <laughs> ใน Game Pass ไม่มี UFC ห้า นะครับตอนนี้ยังมีแต่ UFC สี่ อยู่นะครับก็ต้องรอกันว่า UFC ห้า จะเข้าเมื่อไหร่ ก็ตอนนั้นนะครับผมจะมาเล่นต่อเรามาเริ่มสร้างตัวกันครับในหน้าตรงนี้ครับจะมีหมวดหมู่หลักๆอยู่จะเป็น Fighter Type นะครับ General Info Appearance นะครับ Clothing Emote ในส่วนของ Fighter Type นะครับจะมีอยู่ ห้า หมวดหลักๆเนาะมี Kickboxer มี Boxer Balance Wrestler Jiu-Jitsu เนาะสำหรับเรานะครับแน่นอนครับเป็น Kickboxer ครับก็คือเป็นนักมวยไทยซึ่งใน UFC เนี่ยจะไม่มี type ของมวยไทยนะครับ การแข่งขันของเขาจะเป็น Kickboxer เลยนะครับผมจะไม่มีมวยไทยเหมือนของ ONE Championship นะในส่วนของ General Info ครับขออนุญาตสร้างสักครู่นะครับ เรียบร้อยครับสำหรับการสร้าง General Info นะครับเราจะใช้ชื่อว่าสมิงดำนะครับยอดธงชัยขึ้นชกในรุ่น Light Heavyweight นะครับแต่ว่าสมิงดำครับจะมีส่วนสูงอยู่แค่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามเซนติเมตรครับซึ่งสมิงดำก็ต้องไปเจอกับนักชกที่ตัวสูงกว่าแบบหนึ่งร้อยเก้าสิบบวกๆอย่างนี้ครับนั่นมีความท้าทายของสมิงดำในรุ่น Light Heavyweight ครับสมิงดำเกิดที่ภูเก็ตประเทศไทยมีอายุ สิบแปด ปีสไตล์การชกหรือว่าท่ายืนครับจะเป็นแบบซาวเปาครับแล้วก็ท่ายืนครับท่ายืนจะเป็นท่ายืนมวยไทยเลยครับประมาณนี้นะต่อไปครับเป็นในส่วนของรูปร่างหน้าตาแล้วก็รอยสักเนาะ ขออนุญาตสร้างสักครู่ครับ เรียบร้อยครับสำหรับการสร้างตัวของทางสมิงดำครับเป็นประมาณนี้นะครับ
Right? So yeah, this kid caught my eye because his eye was all busted up and bruised.
แล้วตัดภาพมาที่แมตช์แรกของทางสมิงดำครับซึ่งต้องบอกก่อนนะครับว่าสมิงดำไม่เคยขึ้นชกมาก่อนอันนี้คือแมตช์แรกจริงๆครับไม่เคยเรียนต่อยมวยมาเลยครับแล้วตัดภาพมาคิ้วแตกเลยครับตอนนี้ครับทางสมิงดำ
Are you ready? Are you ready?
แล้วมา อืมโดนหมัดไป วันทูโอเคอุ้ยแต่โดนกลับแรงมันครับ สวยครับ อืมช้านิดนะ อืม เจาะยางอือโดนเข้ากลางลำตัวครับแล้วจังหวะนี้บล็อกได้ พยายามเตะก้านคอได้เลยครับแล้วโดนหนึ่งหมัด ไป หนึ่งแล้วโอ้โหเต็มหน้าไป บล็อกได้ครับไม่ได้ มาตรง โดนจับแต่ก็ยังหลุดมาได้ครับ แล้ว การคอแต่เขาบล็อกได้อืมโดนลำตัว นะ การคอยังบล็อกได้นะ อืมโอเค โอเคยังบล็อกได้ครับ เขาก็ยังบล็อกได้เหมือนกัน ปึ๊บ ถีบอืมบล็อกได้ ก่อนหลบได้ ปึ๊บปึ๊บ โอ้ยโอ้ย โดนแรงครับ อุ้ยโดนจับครับบอกแล้วว่าหยุดหลุดยากมาก แล้วบล็อก บล็อกแตกแล้ว บล็อกแตกครับตอนนี้ครับ หลอดบล็อกหมดก็ อืมบล็อกแตกครับ ปึ๊บอืม อุ๊ยโอ้โหอุ๊ยท้องท้องท้อง แล้วโดนหนักเลยครับอือหือล้มอะไรครับลุกขึ้นมาเพื่อน โดนเตะขาแล้วโดนจับจังหวะนี้ยังไงต่อ ปึ๊บการคอไปทีนึงแล้วหมดยกครับ
So, no surprise.
หน้าคือแบบไม่ไหวแล้วก็แพ้คะแนนไปนะ แล้ววันต่อมาครับเรามาที่ค่ายของคุณพี่คนนี้นะเรามาที่ยิมเขาเพื่อให้เขาสอนการต่อสู้ให้กับเรานะครับ แล้ว
Just learn.
เราจะต้องขึ้นชกเลยนะครับโอเค
Let's go.
พร้อมผมพร้อมครับซึ่งแบบซ้อมวันนิดเดียวเอง <laughs> ขึ้นต่อยละซึ่งของจริงแม่งไม่มีนะเว้ยคือมึงแบบไปวันเดียวสองวันแล้วมึงได้ขึ้นต่อยเลยเนี่ยแมตช์แรก หลังจากที่เราไปซ้อมมวยกันอย่างจริงจังมาแล้วนะครับมาเริ่มครับ ขวาฮุก ขวาฮุก ขวา ขวาซ้ายเตะครับ ขวาฮุก โอเฮด การคอทีนึงนี่อื้อหือบล็อกได้นะ อุ้ยไม่โดน ต่อย มาตรงต่อย ฮุกเข้าไป อัปเปอร์คัต ซ้ายอัปเปอร์คัต ท้องแล้ว เข้ามาก็ขอถีบหน่อยนะนะ ใกล้ไปแล้ว ใกล้ไปแล้วเพื่อน อืม กติกาอันนี้คือผมจะไม่ซ้ำนะ เตะต่อยางไปปึ๊บ อืมแล้วการคอนี้ไม่ได้ครับ ขวาสวยงาม แล้วถีบหน้า แล้วก็หวดเข้าไปสวย วัดหวด แล้ว เตะขา แล้วการคอบล็อกได้เขาสวนมาหมัดหนึ่งแล้ว โอเวอร์เฮด ไม่ได้ครับตอนนี้ปึ๊บ ไกลไป การคอแล้วล้มไปแล้วอีกครั้งนึงครับ เตะเจาะยาง เจาะยางไป เจาะยางไป ศอก เฮ้ยไม่ถึงครับ เตะหน้าไปสวยแล้วพลิกมาก้านคอล้มไปแล้วครับ ไหวเพื่อน อืมโดน เจาะยาง ก้านคอแล้วเรียบร้อยครับน็อกไปเลยครับ แม่ หนักจริงๆครับ ทีเดียวตะการคอแล้วน็อกไปเลยนะ สมิงดำครับเอาชนะไปได้ ต่อไปเขาสอนเกี่ยวกับการเตะครับมันเป็นงานเตะหัวเตะลำตัวเตะขานะครับ ดีมากไอ้หนุ่มดีมาก แล้วมาลงนวมจริงครับ แล้วมาถึงแมตช์การแข่งขันที่สองครับสำหรับมือสมัครเล่นอย่างเรานะ Let's go โคตรพร้อมมาบอกเลย อืม เตะขาพอบล็อกได้ครับ เอากันคอไม่ได้นะ ต่อท้อง ต่อท้องอืม อืม ปึ๊บอู้โดน ไม่ได้ครับปึ๊บบอกไม่ได้ ถีบหน้า เตะแข้ง การคออืมถึงด้วย เดี๋ยว overhead ไป เตะขาครับ เตะขา เตะขา เตะขาอืมไม่ถึงแล้วอุ้ยโดนเตะกลับ โดนเข่าครับ บล็อกไว้ แล้ว โดนล็อกแน่นมากครับตอนนี้ครับ อึ๊บ พิท่าด้วย การคอทีนึง แล้วอือหือ overhead ไปเข้าหัวเต็มๆ การคอไปอีกทีนึงแล้วอือหือล้มแล้วครับ แล้วอือหือท่านี้แรงๆครับแล้วเตะแข้งไป เตะแข้งมา ไปไหนแล้วเพื่อนมาดิ อืมคางแข็งคางแข็ง แล้วการคออีกรอบนึงล้มไปอีกแล้วครับปึ๊บ อืม ปึ๊บล็อกไว้ overhead ปึ๊บ เป็ด อุ้ยเต็มหัว แล้วอือหือเจอสวนลูกนี้เรียบร้อยครับ ล้มพับไปเลยนะครับ เนี่ยครับ ปั้งเข้าไป หลับเลยครับ วันต่อมาครับ แล้วเหมือนพี่แกจะให้เราเรียนเกี่ยวกับ การปล้ำนะ ของมวยปล้ำนะครับ แล้วตัวเล็กมากเลย อ่า takedown ครับ ผมว่างงอยู่ แล้วโค้ชของเราถามว่าเราจะ แข่งแมตช์นี้ไหมนะครับหรือว่าเราจะข้ามก็ได้นะ ผมจะเลือก แข่งแมตช์นี้นะครับ แมตช์ที่สามของเรา อือหือเพื่อนไม่ถึงนะเพื่อนนะ ตัวเตะตุ๊บตุ๊บ เตะอุ้ยโดนเหมือนกันครับ เอ้าเข้าไปดิ ตุ๊บ ออกห่างนิดนึงครับ โอ้โดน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  เต็มหัวเลย เตะแข้ง เตะ เตะขาครับ อืมเหมือนขาจะเจ็บนะเพื่อนนะ เอ้ยแล้วจังหวะนี้ครับ ไม่ได้นะครับอุ๊ยโดนเข่า เตะขา เตะขาครับ เขาไม่ได้บล็อกขาเลยนะแล้ว เราบล็อกได้หรือเปล่าไม่ได้ครับ แล้วลุกขึ้นมาได้หรือเปล่าลุกขึ้นมาได้อยู่ครับ เหมือนอุ๊ยโดนบล็อกไม่ทันครับ โดนเตะขาแล้วการคอไม่ถึงครับเมื่อกี้เหมือนจะไม่โดนนะรอบหนึ่งดิสวย ตรงนี้ ตรงเตะเข้าไป ขวา บล็อกบล็อกไม่ทันครับแล้วลุกขึ้นมา อึ๊บ ขวา อัปเปอร์คัตเอ้ยขวาฮุก ผิด อึ๊บ ขวา ขวา เตะอืม เตะขา แล้วโดนอือหือการโดนลำตัวครับ ยังไงต่อเรา การคอสวยงามแล้วเตะขาเขาบล็อกได้ครับและโดนจับทุ่ม โดนจับบล็อกยังไงต่อเรายังบล็อกได้ครับแล้วหนีออกมาทันอยู่ อือหือจะเตะก้านคอแต่โดนเตะขาล้มไปก่อนนะ อึ๊บ เตะขาครับ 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 เหนียวยังวะเพื่อนโอ้เพื่อนอึดมากเลยนะ แล้วโดนจับอีกรอบนึง ล็อกได้แบบล็อกไม่ได้ครับรอบนี้ ปึ๊บไม่ได้ การคอรอบนี้ เตะลำตัวครับ เตะลำตัวครับ เตะขาครับอือหือเรา ลำตัวเราแย่แล้วครับตอนนี้ครับ แล้วหมดยกแรกครับ อือหือ เนี่ยครับโดนหมัดเต็มคางครับยกที่สองครับ ชก มาขอเตะหน้าก่อนเลยไหมแล้ว อือหือไม่ถึงครับไม่โดน เตะขาครับสวยงามครับขาอ่อนแล้วเพื่อนเตะขารอบนึงครับ เตะขาครับอือหือ ขาเขาไปเออขาไปแล้วนะเพื่อนนะ โดดถีบ แล้วเตะอือหือแต่เขาจับล็อกก่อนครับอย่างลุกขึ้นมาได้นะแล้วหลุดออกมาได้ครับ เราบล็อก อุ้ยบล็อกไม่ได้ครับ ขาอ่อนแล้วครับตอนนี้ครับ เตะก้านไม่ถึงลำไม่ถึงก้านคอนะเมื่อกี้ มาตรง เตะลำตัวสวยงาม ไม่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 ซับบล็อกได้ครับ แล้วเตะขาล้มไปอีกแล้วครับ ขอนะเพื่อนนะเตะขาล้มไปแล้วครับ เตะขา stamina หมดแล้ว ยังบล็อกไว้ได้นะยังไม่ล้มนะครับ เข้ามาขอเตะเลยดิ เตะหน่อยเพื่อนแล้วเรียบร้อยครับ ขาเปลี้ยไปเลยครับ โอ้โห นี่ครับเตะขาแบบเปรี้ยไปเลยนะผมว่ามีหักบ้างอ่ะ เนี่ยปาบเข้าไปแล้วโอ้โห น็อกไปเลยนะครับล้มไปเลยครับ แล้วมาแมตช์ที่สี่แล้วครับ เราเจอกับ ยูจิซูใช่หรือเปล่าไม่แน่ใจครับแล้วมาจังหวะนี้ โดดโอ้โหโดนเตะก้านคอไปแล้วครับน็อก ล้มไปหนึ่งครั้งครับแล้วโดนเตะรอบหนึ่ง แล้วโอ้โหโดนเข่าลอยครับแย่เลยครับ แล้วเตะไม่โดนครับโดนถีบหน้าไป โอเวอร์เฮด ขวา ขวาฮุก ขวาแล้วซ้ายฮุกครับ ขวาเตะลำตัว เตะลำตัวอึ๊บ ขวาลำตัวครับอึ๊บช้านะ ถีบหน้าอึ๊บ ก้านคอไม่เชื่อไม่เอาบล็อกได้นะ ถีบหน้าสวยงามแล้วเตะ ก้านคอไปสวยงาม แล้วบล็อกไม่ทันครับ ยังลุกขึ้นมาได้นะครับสำหรับทางสมิงดำ แล้วโดนเข่าแล้วหลุดไม่ได้ครับ ปึ๊บอุ๊ย ไป ปึ๊บหมัดตรงฮุกหมัดตรงฮุกแล้ว ก้านคอล้มไปแล้วครับผม หมัดตรงเตะลำตัว หักลำตัวไป ต่อยลำตัวต่อยลำตัว ต่อยลำตัวแล้วล้มไปแล้วครับอืม เตะลำตัวครับ หมัดตรงเตะลำตัว ฮุกลำตัวครับ ฮุกเข้าไปลำตัวแล้วโอ้ล้มไปแล้วครับ ถีบลำตัวเบาไปครับอุ้ย โดนจับไปแล้วครับ แต่ก็ยังบล็อกไว้ได้นะ แล้วหลุดออกมาได้ครับปึ๊บปึ๊บ เตะลำตัวครับ ฮุกเข้าลำตัวไปปึ๊บ โดนจับไม่ได้ หมัดตรงเตะลำตัว หมัดตรงเตะลำตัวครับโอ้ล้มไปแล้วครับ หมัดตรงครับแล้วโดนจับ แต่โอ้แต่ ล็อกไม่ได้นะครับรอบนี้ แต่ยังลุกขึ้นมาได้ครับแล้ว เตะลำตัว ลุกเข้าไป โดนจับ บอกว่าได้ยังบล็อกได้ครับ ก้านคอล้มไปแล้วครับ เต็มตัว แล้ว stamina ผมจะหมดครับตอนนี้ครับเอาละล้มไปอีกแล้วครับ แม่จังหวะนี้ แล้วลุกขึ้นมาได้หรือเปล่ายังลุกขึ้นมาได้ครับ แล้วหมดยกแรกครับ อือหือ นี่ครับต่อยลำตัวจนล้มไปเลยครับ
Are you ready? Are you ready?
เริ่มยกสองครับ วิ่งมาเตะไม่ถึงด้วยอึ๊บ อู้โหแล้ว แล้วอุ้ย มาตรงเตะเข้าไปอู้เราโดนครับ เตะขา เตะขาอึ๊บ อู้แล้วโดนจับล้มไปแล้วครับ แล้วลุกขึ้นมายังลุกขึ้นมาได้ครับเข่า stamina หมดครับอู้แล้วอู้ล้ม อือหือแรงเพื่อนอู้เขาแรงมากครับ โดนจับแต่เราอืมบล็อกไม่ทันครับแต่ยังลุกขึ้นมาได้นะ การคอทีนึงอืมแล้วอืมบล็อกได้ครับ โอ้โหอัปเปอร์คัตลูกนี้ โอ้โหอัปเปอร์คัตเต็มคางครับแล้วโดนอุ้ย ลุกมาเพื่อนลุกได้เปล่า โดนจับล็อกครับตอนนี้ ลุกขึ้นมาได้หรือไม่ ยังยังลุกขึ้นมาได้ครับ ขอตั้งหลักก่อนเพื่อน แล้วโดนจับโอ้ย กลับพื้นแล้วครับแล้วลุกขึ้นมาได้หรือเปล่ารอบนี้ ลุกขึ้นมาสวยงามครับ แต่ stamina จะหมดแล้วนะครับ เตะลำตัว ผมจะหมดแล้วตอนนี้ stamina ผมอะ ก้านคอ ถีบหน้าโอเคได้ครับ ถีบอีกทีนึงล้มไปแล้วครับ อุ๊บแล้วโอ้โหโดนจับครับอืม แล้วลุกขึ้นมาได้อยู่ครับ แล้วการคอลูกนี้ไม่ล้มครับยังลุกขึ้นมาได้แล้วโดนจับอีกแล้วครับ อึ๊บอึ๊บ แล้วบอกได้เปล่า overhead เข้าไปล้มไปอีกแล้วครับ ลุกมาเปล่าเพื่อน แล้ววิ่งมาถีบหน้าเรียบร้อยครับ น็อกไปเลยครับ นี่ครับถีบเข้าไปเต็มคางครับ แล้วก็หลับสบายเลยครับ ฝั่งโน้นถ้าเปิดเสื้อมาก็ ตัวสีข้างนั้นจะถลอกหมดแล้วครับ แล้วเราได้เซ็นสัญญาครับ Contender Series ครับ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็น ยู เอฟ ซี นะครับ ความยากผมจะปรับเป็นแนะนำที่ Moderate ใช่ไหมผมไปที่ Hard แล้วกัน สัญญาครับ ต่อยแมตช์ละ ห้าพัน เหรียญนะ ชนะได้เพิ่มอีก ห้าพัน เหรียญครับ โอเคครับสำหรับซีรีส์สมิงดำยอดธงชัยขอจบ part แรกไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำ part ต่อต่อไปและซีรีส์ต่อไปของเราด้วยครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Baby, you give me ice and fire. You're channeling wind and rain. Oh, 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 oh.